ฮัลโหล Aoffy Maxim ตอน ตี 4:15ยังไม่นอนอ่ะ ไปนั่งชิลมา วันนี้ไปร้าน3วัน2คืน ตรงวังหินมา แล้วก็ไป หลังจัน ซอยเสือใหญ่มา ไปนั่ง กับเพื่อนตุ๊ด อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที ใดที่อาจทำให้ ชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ บอกให้ฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย นอนไม่หลับบอกเช้าแล้วอ่ะ ปวดหัวแต่ว่านอนมาหลับ ค่ะ ก็รายการหอหันสาว on air ไปแล้ว แล้วก็มีวันเสาร์นี้นะ ไปเดินแบบวาโก้ที่โรบินสัน ราชบุรีเจอกันได้เลย นั่ง เดินแบบโรบินสันราชบุรีปุ๊บ <laughs> มึนหัวมอมอนิดหน่อย แล้วก็วันเสาร์ต่อไปก็เดินแบบวาโก้ ที่โรบินสันฟิวเจอร์รังสิตค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวบอกนะ <laughs> มีงานหลายงานค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง3วัน2คืนนะคะ ไปช่วยเขาโปรโมทเฉยๆค่ะ แต่อาจจะได้เล่นภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะคะ เป็นผู้กำกับเดียวกับผู้หญิง5บาท เล่นหนังอีโรติกอะ นี่ ใครเคยฟังเพลงนี้บ้างชอบมากเลย ชื่อเพลงว่า ไกลแค่ไหนคือใกล้ ชอบนอนดึก ใต้ตาช้ำหมดละ เจ้าหมีน้อย ตอนนี้ตัวพ่อ ตัวนี้ แฟนคลับซื้อให้ตอนที่ได้ตำแหน่งตอนที่ประกวด แม็กซิม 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 เอาไปให้ตอนเดินออกมา ตอนเดินออกมาแนะนำตัวตอนประกวดแม็กซิมเลยนะคะ น่ารักมากตัวใหญ่ทุกวันนี้ก็ยังกอดอยู่นะ เจ้าของเห็นหรือยัง แฟนคลับน่ารักชอบซื้อตุ๊กตาออฟฟิศเป็นคนชอบตุ๊กตาหมีที่นิ่มๆอ่ะ ชอบมาก แล้วก็ตัวนี้น่ารักอ่ะ ขโมยมาชอบ มีทางใดจึงอาจทำให้เธอเศร้านี่หาลูกมาให้ใหม่ แต่อยากได้อีก อยากได้ตัวใหญ่ๆเท่าบ้าน อยากได้ตัวเท่าออฟฟี่อะ มีความหมาย สวัสดีครับ ผมชื่อปายครับผม ตุ๊กตาตัวนี้ผมมาจากปายครับ วันนี้ผมจะมานอนกับพี่ออฟฟี่ นั่นนะนอนนะ ให้หมีน้อยกินนม กินนม นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ วันเวิร์อะไม่มีอะไรพูด ก็ไม่เป็นไรนอนไม่หลับก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินคอล่าพัด 8,000 มิลลิกรัม ทำให้ผิวเราใสตึงตึงขาวใสแบบนี้ ต้องกินคอล่าพัดเท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิด ใครสนใจนะคะก็ติดต่อ Line Aoffy มาได้ Line Aoffy เป็น ID พิมพ์กันเลย กดไปที่ ID มันไม่ใช่เบอร์นะ กดไปที่ ID แล้วพิมพ์ว่า 084 216 8223 โอเคปะ นะ คิดถึงแก๊งออโต้แองเจิลทุกคนนะคะ ฟังเหรอ ชอบฟังเพลงนี้ นอนไม่หลับ บ๊ายบาย ฟังเพลงนี้แล้วก็จะหลับเดี๋ยวไปล้างหน้า ลองฟังดีๆ ลองหลับตาฟังดูนะ เพลงเนี้ย เพราะมากเลย
เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ
ไหนนะ
ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้
แต่ทำไม เดินทางมา ถึงสักที ไปแล้ว อาบน้ำนอน ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจน